สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้ก็มาพบกับครูวันทนาพาหนูเก่งอีกแล้วนะคะ กับบทเรียนวิชาภาษาไทย วันนี้ครูวันก็จะมาพูดเรื่องคำพ้องนะคะ พ้องรูป พ้องเสียง แล้วก็พ้องความค่ะ อยากรู้แล้วใช่ไหมคะ ว่าคำพ้องเป็นยังไง หมายถึงอะไร งั้นเราไปดูกันเลยค่ะเรื่องคำพ้องก็จะเป็นส่วนหนึ่งของวิชาภาษาไทยนะคะ ของชั้นประถมศึกษาปีที่สามค่ะ คำพ้องจะแบ่งออกเป็นสามชนิดด้วยกันค่ะ คำพ้องที่หนึ่งคือพ้องรูป พ้องที่สองคือพ้องเสียง ส่วนพ้องที่สามคือพ้องความหรือพ้องความหมายนะคะ หรือเรียกอีกอย่างหนึ่งว่าคำไวยพจน์นั่นเองค่ะ มาดูคำพ้องที่หนึ่งกันค่ะ คำพ้องที่หนึ่งเรียกว่าคำพ้องรูปค่ะ คำพ้องรูปเนี่ย ความหมายของมันก็คือ ข้อหนึ่ง เป็นคำที่เขียนเหมือนกันนะคะ พ้องรูปก็คือรูปร่างหน้าตาเหมือนกัน เขียนเหมือนกันค่ะ ข้อสอง อ่านต่างกัน เขียนเหมือนกันแต่อ่านต่างกัน ส่วนข้อสาม ความหมายก็ต่างกันเช่นเดียวกันค่ะ สรุปว่าคำพ้องรูปคือเขียนเหมือนกันนะคะ มาดูตัวอย่างคำที่หนึ่งของคำพ้องรูปนะคะ คำที่เขียนหอหีบสระแอหอหีบนอหนูนะคะ สระแอหอหีบนอหนู ถ้าหมายถึงพืชชนิดหนึ่งจะอ่านว่าแหนค่ะ อ่านว่าแหน เขียนเหมือนกันแต่อ่านไม่เหมือนกันนะคะ อ่านว่าแหนก็คือพืชชนิดหนึ่งที่อยู่ในน้ำนะคะ ส่วนอีกคำหนึ่งอ่านว่าแหนค่ะ แหนหอแอนอแหนจะหมายถึงหวง หวงแหน ล้อม รักษา เฝ้าระวังนั่นเองค่ะ อ่า สระแอหอหีบนอหนู อ่านว่าแหนกับอ่านว่าแหน วิธีการถ้าหนูอยากรู้ว่าใช้ยังไง ต้องดูว่าตอนนั้นเขาพูดเรื่องอะไรอยู่ ถ้าพูดเรื่องพืชก็แสดงว่าต้องเป็นแหน แต่ถ้าพูดเรื่องหวงเรื่องการรักษาก็คือแหนนะคะ หวงแหนค่ะ มาดูตัวอย่างคำพ้องรูปคำที่สองนะคะคำว่า ปักเป้ากับปักกระเป้าค่ะ ถ้าพูดถึงปลาชนิดหนึ่งที่มีหนามแหลมคมต้องอ่านว่าปักกระเป้านะคะแต่ถ้าพูดเรื่องว่าวค่ะ พูดเรื่องว่าวก็จะอ่านว่าปักเป้านะคะเขียนเหมือนกันนะคะแต่อ่านไม่เหมือนกันดูที่ว่าเขากำลังพูดเรื่องปลาหรือเรื่องว่าวนะคะปักกระเป้ากับปักเป้าค่ะ ตัวอย่างที่สามนะคะ คำพ้องรูปกอไก่รอเรือสระอีอ่านได้สองแบบและความหมายไม่เหมือนกันด้วยนะคะคำแรกนะคะถ้าพูดเรื่องกุ้งเมื่อไหร่ตรงหนามแหลมๆตรงตรงหัวของมันนะคะที่หนามแหลมที่สามารถทิ่มได้เนี่ยเขาเรียกว่ากรีค่ะ อ่านว่ากรีหมายถึงหัวกุ้งแหลมๆนะคะแต่ถ้าพูดเรื่องช้างเมื่อไหร่จะอ่านว่ากะรีค่ะเขียนกอไก่รอเรือสระอีเหมือนกันแต่อ่านไม่เหมือนกันนะคะดูว่าถ้าพูดเรื่องกุ้งเมื่อไหร่ก็คืออ่านว่ากรีถ้าพูดเรื่องช้างเมื่อไหร่อ่านว่ากะรีทันทีเลยนะคะ ต่อไปค่ะปอปลารอเรือไม้หันอากาศกอไก่อ่านได้สองแบบเหมือนกันค่ะถ้าพูดเรื่องเงินเมื่อไหร่อ่านว่าปรักทันทีค่ะอ่านว่าปรักทันทีแต่ถ้าพูดเรื่องของหัก อ่านว่าปะรักอ่าอย่างเช่นปะรักหักพังซากปรักหักพังนั่นเองค่ะ อ่านไม่เหมือนกันแต่เขียนเหมือนกันก็คือคำพ้องรูปนะคะ ตัวอย่างต่อไปก็คือคำว่ามอม้านอหนูถ้าพูดเรื่องเรื่องกลมๆโค้งๆไม่เป็นเหลี่ยมก็คืออ่านว่ามนค่ะอ่านว่ามน แต่ถ้าพูดเรื่องใจอ่านว่ามนะทันทีเลยนะคะเขียนมอม้านอหนูเหมือนกันแต่ต้องดูว่าเขาพูดเรื่องอะไรอยู่นะคะ ต่อไปพ้องรูปสระเอสอเสือมอม้าสระอาถ้าพูดเรื่องต้นไม้ชนิดหนึ่งจะหมายถึงจะอ่านว่าเสมาค่ะ อ่าต้นเสมานะคะแต่ถ้าพูดเรื่องโบสถ์พูดเรื่องพระภิกษุพูดเรื่องสังฆกรรมต่างๆนะคะจะอ่านว่าเสมาค่ะอ่านี่คือคำพ้องรูปเหมือนกันเขียนเหมือนกันอ่านไม่เหมือนกันความหมายก็ต่างกันด้วยค่ะ มาดูคำพ้องที่สองกันค่ะก็คือคำพ้องเสียงนั่นเอง คำพ้องเสียงหมายถึงคำที่เขียนต่างกัน อ่านเหมือนกัน ความหมายต่างกันค่ะ พูดง่ายๆคำพ้องเสียงก็คือเราอ่านเหมือนกันอย่างอื่นไม่เหมือนกันเลยค่ะ อ่านเหมือนกันแต่เขียนต่างกันนะคะ ความหมายก็ต่างกันด้วยค่ะ ตัวอย่างคำพ้องเสียงคำแรกนะคะอ่ารอเรือดอเด็กคำที่อ่านว่ารถนะคะ อ่านว่ารถเหมือนกัน แต่เขียนไม่เหมือนกันอย่างรถรถแรกรอเรือดอเด็กนะคะอ่าหมายถึงการรดการราดการเทการฉีดเช่นการรดน้ำต้นไม้นะคะก็เขียนรอเรือดอเด็กนะคะส่วนรถที่สองก็คือยานที่มีล้อสำหรับเคลื่อนไปเช่นรถยนต์รถไฟอันนั้นก็จะเป็นรอเรือถอถุงรถรอเรือถอถุงก็คือรถที่ขับขี่ได้นั่นเองค่ะ ส่วนรถที่สามก็คือรอเรือสอเสือนะคะหมายถึงรสชาติเปรี้ยวหวานมันเค็มเผ็ดต่างๆนี่รถรอเรือสอเสือนะคะพ้องเสียงคำแรกคำว่ารถค่ะ ต่อไปพ้องเสียงคำที่สองจอจานไม้หันอากาศนอหนูหรืออ่านว่าจันคำที่อ่านว่าจันมีหลายจันค่ะจันแรกจันไม้หันอากาศนอหนูจออะนอจันก็คือต้นไม้ผลกลมกลมแบนแบนเมื่อสุกสีเหลืองกลิ่นหอมรับประทานได้นะคะอ่าหรือจะเป็นเครื่องหมายดอกจันก็เขียนจออะนอจันเหมือนกันนะคะ จันที่สองค่ะจันที่สองจันทอทหารนอหนูกะลันนะคะจันที่มีทอทหารนอหนูกะลันก็คือชื่อพันไม้บางชนิดที่มีเนื้อไม้ดอกหรือผลใช้ทำยาและปรุงเครื่องหอม หรือดอกจันก็ได้ค่ะอย่างเช่นเราทำดอกจันก็คือจันทอทหารนอหนูกะลันนะคะ ส่วนจันที่สามนะคะจันทอทหารรอเรือกาลันก็คือจันพระจันทร์หรือวันจันทร์นั่นเองค่ะอันนี้นักเรียนจะคุ้นเคยอยู่แล้วใช่ไหมคะทอทหารรอเรือกาลันคำว่าจันทร์ค่ะ ต่อไปคำพ้องเสียงคำที่สามคำว่าเกษียณค่ะคำว่าเกษียณเกษียณแรกนะคะเกษียณแรกก็คืออ่าสระเอกอไก่สอฤาษีสระอียอยักษ์นอเนนค่ะสะกดด้วยนอเนนหมายถึง สิ้นไปใช้เกี่ยวกับกำหนดอายุก็คืออย่างเช่นคุณครูเมื่ออายุครบหกสิบปีก็จะเกษียณอายุราชการค่ะ ต่อไปเกษียณที่สะกดด้วยนอหนูนะคะ อันนี้หมายถึงเขียน อย่างเช่นเกษียณหนังสือเกษียณ เมื่อมีหนังสือจากทางราชการมาค่ะ คุณครูธุรการก็จะเกษียณหนังสือให้ท่านผอ.ให้คุณครูรับทราบเขาเรียกเกษียณที่สะกดด้วยนอหนูค่ะ ต่อไปเกษียณที่สะกดด้วยรอเรือหมายถึงน้ำนมนั่นเองค่ะ ต่อไปคำพ้องเสียงคำต่อไปคำว่าพันค่ะ พันพออะนอพันสะกดด้วยนอหนูหมายถึงอะไรหมายถึงการเรียนจำนวนร้อยสิบร้อย อ่าการวนรอบด้วยสิ่งที่เป็นเส้นเช่นพันคอนั่นเองค่ะอ่า พันแบงค์พันก็เขียนแบบนี้นะคะ ต่อไปพันรอหันสะกดด้วยนอเนนหมายถึง ผิวพรรณพันสัตว์พันพืชนั่นเองค่ะ อ่าทีนี้พันทอทงสระอุกาลันพออะนอพันทอทงสระอุกาลันก็คือพวกพ้องเชื้อสายอ่าสืบสายพันธุ์อย่างเงี้ยค่ะ ต่อไปพันพออะนอพันทอทงการันเฉยๆหมายถึงการผูกการมัดการตรึงความผูกพันของแม่ลูกก็ทอทงการันเช่นเดียวกันค่ะ คำพ้องเสียงคำต่อไปค่ะคำว่าค่าค่ะค่าแรกคออาคาคอควายคออาคาคาไม่เอกค่าก็คือมูลค่าของราคาของนะคะอ่าคำที่สองคอละคังสระอาไม่เอกก็คือฆ่าสัตว์ตัดชีวิตอะไรอย่างนี้ค่ะ ต่อไปค่าที่สามก็คือขอไข่สระอาไม้โทนะคะก็คือข้าราชบริพารข้าหมายถึงประชาชนทั่วไปเนี่ยค่ะพูดแทนตัวเองเมื่อสมัยก่อนน่ะเขาเรียกตัวเองว่าข้าค่ะ คำต่อไปคำพ้องเสียงคำว่าคันค่ะค่ะคำว่าคันคออะนอคันอ่าก็คืออาการที่อ่า อันนี้เป็นดินหรือทรายที่พูนขึ้นสูงเป็นแนวยาวหรืออาการคันการคันจนเราต้องเกาอย่างนี้ก็คือคออะนอคันนะคะ ต่อไปคันที่สองคันรอหันพอสำเภาการันหมายถึงผู้หญิงมีครรภ์ผู้หญิงท้องนั่นเองค่ะ ต่อไปคันที่สามคออะนอคันทอทงกาลันหมายถึงกลิ่นกลิ่นหอมนั่นเองค่ะ มาดูคำพ้องคำพ้องที่สามก็คือพ้องความหรือพ้องความหมายหรือคำไวยพจน์นั่นเองเรียกได้สามอย่างนะคะพ้องความพ้องความหมายหรือคำไวยพจน์ค่ะ พ้องความนี่ก็คือจะอ่านต่างกัน เขียนต่างกัน แต่ความหมายเหมือนกันค่ะ ความหมายมันจะเหมือนกันก็เหมือน คำพ้องความหมายนั่นแหละค่ะ ความหมายก็จะเหมือนกันค่ะ ตัวอย่างคำพ้องความหมายคำแรกนะคะ ก็คือยักษ์นั่นเองค่ะ ยักษ์จะมีคำที่เขียนเยอะมากเลยค่ะ มีความหมายเหมือนกันแต่เขียนต่างกันใช่ไหมคะคำว่ายักษ์นะคะอ่าคำแรกคำว่ากุมพันธ์ค่ะ คำที่สองยักษา ยักษินี ยักษี รากสด ราบพระนาสูร ราบพนาสูร ราบ รามสูร อสุรา นี่แหละค่ะ หมายถึงยักษ์ทั้งหมดเลยค่ะคำว่ายักษ์นะคะ ต่อไปพ้องความคำว่าช้างนั่นเอง อะไรที่มีชื่อดังต่อไปนี้ เป็นความหมายว่าช้างหมดเลยค่ะ กริน กะรี กุญชร คด คชา คชาธาน คชิน คเชน พลาย วารณ สาร หัตถี หัสดิน หัสดี ไอยราที่ครูอ่านมาทั้งหมดนี้ หมายถึงช้างทั้งหมดเลยค่ะ ความหมายเดียวกันค่ะ ต่อไปคำพ้องความดอกบัวค่ะ ดอกบัวก็จะมีกำมลาศ กำมะเลศ จงกล นิลุบล นิโรธบล บงกฎ บุญทริก บุษกร ปทุม ปทุมา ปัทมา สัตตบงกฎ สัตตบัน สาโรธ อุบล คำเหล่านี้ก็คือหมายถึงดอกบัวทั้งหมดเลยค่ะ ต่อไปพ้องความ ความหมายที่เป็นกุหลาบทั้งหมดนะคะ ก็คือคำว่า นวาระ บุหงา มะวาน มาวาน ยี่สุนค่ะ ต่อไปค่ะ พ้องความหมายที่แปลว่าม้าทั้งหมดเลยนะคะ ก็คือคำว่า ดุรง ภาชี มโนมัย สินทบ อัศวะ อัศวะ อัสดร อาชา อาชาใน หมายถึงม้าทั้งหมดเลยค่ะ ต่อไปพ้องความที่มีความหมายว่าดอกไม้ค่ะ บุพชาติ บุปผา บุษบง บุษบัน บุษบา บุหงา ผกา ผกามาศ มาลา มาลี สุคันธชาติ สุมาลี โกสุม คำเหล่านี้หมายถึงดอกไม้ทั้งหมดเลยค่ะ สรุปนะคะ คำพ้องแบ่งออกเป็นสามชนิดก็คือพ้องรูป พ้องเสียง พ้องความหมายนะคะ เป็นยังไงบ้างคะ คำพ้องไม่ยากอย่างที่คิดค่ะ ค่อยๆฟังที่ครูอธิบายแล้วหนูก็จะเข้าใจเองค่ะ พบกับครูวันได้ในครั้งต่อไปสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ